กลัวรถเหยียบลุงก็เลยนี่
อืม
ลุงก็เลยเก็บมาน่ะ ลุงเห็นกลางถนนก็เลยหยิบมาน่ะ
ฮะ
มันจะตายหมดแล้วเนี่ย สีดาจะเรียนก็สีแล้วนี่
กี่ฮะโอย
นี่ยังเชื่อเลย
สัตว์แบบนี้เขาเรียกนกอะไร
ลุงไม่เคยรู้เลยไม่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์อะไรแม่มันอยู่ตรงไหนเนาะ แม่มันน่าจะมายังไงอ่ะ
ตาครับเขาเรียกนกหรือไก่ครับเนี่ย
เป็นนกอ่ะ
นกพันธุ์อะไรเคยเห็นไหม
อืม ไม่เห็นเลย
อ๋อแล้วมันกินอะไรครับนี่ให้อาหารอะไรมันกิน
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
อายุประมาณกี่วันกี่เดือนเนี่ย
ไม่ยังไม่ทราบเหมือนกัน
เอ๊ะแถวบ้านเรามัน
<laughs> ไม่เห็นเคยเห็นเคยเห็นมีเลย
เคยมีไหม
นู่นนู่นลุงเลย พัฒนาจะลง
นั่นนั่นนั่น นั่น